แพงกันหน่อยนี่คือหน่อยเท่าไหร่หน่อยหลักพัน
หน่อยแบบหลักเออสองสอง
สองพัน
สองร้อยกลัวโดนหลอกไงไม่แน่นะเนี่ยจะเป็นของที่ดิมสั่งมาราคาแพงที่สุดในสั่งมาลองก็ได้ ทำไมทำหน้าเครียดไง
สั่งมาทีไรพี่เครียดทุกทีเลย
ไม่อันนี้ไม่ต้องเครียดเพราะว่าราคาสูงกว่าเดิมไม่แน่นะเนี่ยจะเป็นของที่ดิมสั่งมาราคาแพงที่สุดในสั่งมาลองก็ได้
รอเท่าไหร่อันนี้
อ่า อันนี้ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่า
จริงเหรอ
เออไม่บอกเพราะว่าสั่งมาถึงสองเลย
สั่งมาสองอัน
ใช้งบบริษัทเยอะเหมือนกันเนี่ย
อุ้ยโทรศัพท์มือถือเลยเหรอ
อ๋อใช่ก็คือคิดไม่ออกไงว่าจะแบบสั่งอะไรมาดีแล้วลูกเพจก็แบบอยากให้แนะนำมือถือที่แบบราคาถูกๆหน่อย
ถึงหมื่นไหมสองเครื่อง
ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงสองหมื่น
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้ nubia A สามสิบหก กับ nubia A ห้าสิบหก
อ่าคือบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ nubia ก็คือเขาเป็น แซด ที อี เก่ามาก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะแบรนด์แซด ที อ่าพี่เคยได้ยินแบรนด์ แซด ทีอี
อ่าใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็น nubia นี่มาสองรุ่นเลยสามหก
อันนี้อะไรมี เอ ไอ
ใช่เห็นป่ะนี่ร้อยยี่สิบแปดกิกด้วยอันนี้คือรุ่นเล็กหน่อยกับรุ่นแบบรุ่นใหญ่หน่อย
สองเครื่องนี้ต่างกันไงบ้าง อันนึง
โอเค
ROM หกสิบสี่กิกแรมสี่บวกแปดอีกอันนึง ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อ่ะ
แรมสิบสอง สี่บวกแปดมี เอ ไอ ทั้งคู่
ใช่นี่มี Face Face ไอ ดี ด้วยสแกนหน้าเข้าถึงเครื่อง
อ๋อถ้ารุ่นพี่จะมีสแกนหน้า
แล้วก็ fingerprint ด้วยถ้าแบบแพงกว่าหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่าแพงกันหน่อยนี่คือหน่อยเท่าไหร่หน่อยหลักพัน
หน่อยแบบหลักเออสอง
สองพัน
สอง สองร้อย
สองร้อยเหรอใช่เหรอ
เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ก่อนแล้วก็ให้พี่นพลองจับจับสัมผัสหน่อยแล้วก็บอกราคาว่าเท่าไหร่
อ่าอันนี้อะไรอ่ะ performance tester ห้าสิบเดือน smooth performance หรอเขามีแบบทดสอบมาด้วยเหรอว่าแบบห้าสิบเดือนแล้วยังลื่นอยู่
อ่านี่ไงมาตรฐาน เอส จี เอส
อ่า โอเคอ่ะดูดูดูไม่ย่ำแย่ไม่ได้ดูแบบของจีน
เออแบบมีช่องมีชื่อ
อุ้ยข้างในโอเค nubia A สามหก
อ่าดิมดูนานมากเลยnubia แปลว่าไม่สลับแอบสลับตัวเป็น nubia อะไรอย่างงี้ป่ะกลัวโดนหลอกไงอ่ะ
อันนี้คือเราลองแกะเล่นแล้วเตรียมเครื่องเสร็จแล้วอยากจะให้พี่แบบลองเดาใช่ไหมว่ากี่บาท
ใช่ ใช่
น่าได้อันนี้มีเคสซิลิโคน
อ่ามีเหมือนกันมีเหมือนกัน
โอเคน่าจะเหมือนกันแหละสองกล่อง
อ่ะ
มีหัวชาร์จอ๋อหัวชาร์จก็ แซด ที อี เลยแบรนด์แต่คืออะไรนะเขาจะเลิกใช้คำว่า
ใช่ใช่
แซด ที อี แล้วใช่ไหม
ใช่เขาจะเปลี่ยนเป็น nubia ทั้งหมด
โอเค อ่ะพี่ขอดูดีไซน์ก่อนในกล่องสองกล่องเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะโอเคงั้นเอาของอย่างอื่นออกไปพี่ขอดูตัวมือถือหน่อย
อันนี้คือตัวถูก
อันนี้ถูกแล้วเหรอ
ใช่ตัวถูกกว่าตัวนี้
เฮ้ยเอาจริงๆเขาใช้คำว่าพลาสติกกันใช่ไหม
อ่าใช่ก็คือเป็นแบบเหมือนผสมผสมระหว่างพลาสติกกับแก้วๆหน่อยมันจะให้ texture เหมือนแบบเป็นเป็นแก้วๆแต่ว่าเป็นพลาสติก
อะไรนะขอขอคำว่า texture ใหม่ดิ
texture Texture.
โอ้โหต้องต้องฝึกเรียนภาษาอังกฤษแบบดีละ
ใช่ใช่ texture มันแบบโอเค
อ่าดีไซน์ที่เหลือเหมือนกันหมดอุ้ยได้
อ่า
Type C เลยเหรอ
อู้ใช่ได้ Type C มี สามจุดห้า มาให้ด้วย
เอ้ยอุ้ยถ้าทาง Type C นี่พี่ต้องเดาว่าต่ำๆ
ต่ำๆแล้ว
สามสี่พันน่าจะอยู่ประมาณนี้
สาม
เพราะว่าถ้าสมมติโทรศัพท์มือถือถ้าแบบเอาพันกว่าบาท สองพันเนี่ย มันจะเป็นหัวแบบ micro ยู เอส บี
เออใช่
อ่าแต่ถ้าสมมติเป็น Type C เอาจริงๆนะวิธีการตีราคาเนี่ยดูจากพอร์ต
อ่ะฮะ
ถ้าเป็นพอร์ต Type C พี่ว่าต้อง สามพัน สี่พัน ประมาณนี้อ่า
เนาะเขามีสองตัวนะ อันนี้คือแบบอันนี้ได้ถ้าจะดูจากข้างหลังก็คืออันนี้กล้องสามตัวอันนี้กล้องสองตัว
อา
อ่ามาขอข่อราคาฟันตรงนี้เลยดีกว่า
ถ้าดีไซน์พี่ให้ตัวนี้สักประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วกันอะ
สี่พันห้าอ่าอ่า
สักสี่พันห้าร้อย สำหรับดีไซน์ตัวนี้
โอเค
ถ้าตัวนี้มันดูหน้าตาแบบปกติพี่ให้สัก สามพัน สามพันสามร้อย
สามพันสาม
อ่ะประมาณนี้
อ่า อ่าเอาเราเอาตัวไหนก่อนดีเอาตัวเอาตัวแพงก่อนแล้วนะ
อ่ะ
เอาเราเอาตัวนี้ก่อนเลยนะ ตัวแบบรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย
อ่ะ
ราคาที่ดิมกดมาได้เลยก็คือสองหนึ่งเก้าเก้า
สามกล้อง
ใช่สามกล้อง เอ ไอ ด้วย พอร์ต ยู เอส บี C พูดว่าไง ถ้าเกิด ยู เอส บี C ต้องอะไรสามสี่พัน
อันนี้คือราคาเต็มเขาเลย
เอาจริงๆก็แอบกดโค้ดมานิดนึง มีกดโค้ดลดไป สามร้อย บาท ถ้าราคาเต็มใช่ป่ะสองสี่เก้าเก้าก็ยังไม่ถึงแบบยังไม่ถึงแบบ สามพันน่ะ
พี่ขอทายราคาครึ่งนี้ไหม พันเก้าอ่ะ
พันเก้าเฮ้ย แอบจดโพยไว้ตรงไหนวะ แล้วก็fingerprint ด้วยถ้าแบบแพงกว่าหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่าแพงกันหน่อยนี่คือหน่อยเท่าไหร่หน่อยหลักพัน
หน่อยแบบหลักเออสอง
สองพัน
สอง สองร้อย
จริงเหรออันนี้อันนี้พันเก้า
ใช่ นี่ดิมกดมาพันเก้า
เฮ้ยถูกพันเก้านี่คือกดโคนลดปะ
กดโค้ดลดสามร้อยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อกดโคนลดสามร้อยมา
ใช่ก็ถ้าราคาเต็มก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตอนแรกอะแดปเตอร์เท่าไหร่นะอะแดปเตอร์ iPhone เท่าไหร่นะ
แปดร้อยเก้าสิบ
อ๋อแปดร้อยเก้าสิบก็ซื้ออะแดปเตอร์สองอันกว่าๆก็ได้เครื่องหนึ่งแล้วอะ
เฮ้ยถูกมาก
เอาจริงๆนี่มันมือถือที่ต้องบอกว่าถูกที่สุดที่แบบเราเรากดมาเลยอะ
ร้านนี้แบบไม่ได้ไม่ได้ยี่ห้อแบบจีนแดงนะเพราะ nubia พี่ก็รู้จัก
ใช่
ดู nubia อาจจะยังใหม่อะถ้า แซด ที อี เนี่ยทุกคนรู้จักกันแน่นอน
ใช่ใช่
เฮ้ยถูกมากอันนี้ถูกแบบถูกงงถูกจนงงเลยสเปคมันยังไงอะถ้าหน้าจอหน้าจอถือว่าใหญ่หกนิ้วกว่าแน่นอน
หน้าจอใหญ่ อ่าหน้าจอเท่ากันนะ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว
อ่า
อ่าเป็นจอ ไอ พี เอส เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เออได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยตัวนี้เออส่วนความสว่างเขาอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ก็แบบตามราคาแหละ ห้าร้อย nit
โอ้กล้องกล้องกล้องซูมได้ด้วยยี่สิบสามมิลหกสิบเก้ามิล
อันนั้นหยิบตัวอะไรมานะ
อันนี้พี่หนิบตัวถูกมา
ตัวถูกอ๋อ
อ่ะ ถ้าตัวแพงได้เท่าไหร่
ตัวแพงก็คือจะได้
ไม่อยากใช้คำพูดว่าตัวแพงแหละมันรู้สึกแบบเอาตัวตัวรุ่นพี่แล้วกันใช้ว่ารุ่นพี่แล้วกัน
อ่าเออตัวรุ่น
เอ ห้าหกอ่ะ
นี่เอ ไอ Cam ด้วยเห็นไหม
อ๋อมีเอไอ
นี่นี่
ด้วยเหรอกล้องมีเอ
ใช่ใช่อ่านี่ซูมได้สองระยะ
ไอ
ชึบ
อืมอืมอืม
ชึบเหมือนกัน
อ่ะมีรูปที่เราไปถ่ายมาไหม
มี
ก็โอเคนะมันมันไม่ได้ชัดแบบ
เอ้ยดีเห็นไหมขนเป็นขนเลย
เออมันก็ยังพอได้รายละเอียดอยู่นะก็แบบเอาแบบเด็กใช้งานทั่วไปอารมณ์แบบ มีลูก
เออ
มีลูกไม่ถึงสิบขวบ
ก็เออ
อยากมีโทรศัพท์มือถือให้ลูกติดไว้ไปโรงเรียนเผื่อแบบอ่าโทรมาว่ามารับแล้วนะหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรก็ก็ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย
ก็ได้เออใช่ หรือโหลดโซเชียลมีเดียก็ได้ โหลด ไลน์ Facebook อะไรเงี้ยก็คือแบบใช้ได้
นั่นดิแบบตกจอแตกก็ไม่แบบเสียดายมากมายเพราะราคาถือว่าถูกมาก
ถูกมาก
อันนี้คือถูกถูกจนงงเลย
อ่าไหนเปิดกล้องเปิดกล้อง
กล้องหน้าเอ้ยเดี๋ยวนะมีมีโหมด
ไหนไหน นะ
Pro ด้วยเหรอปรับ ไอ เอส โอ เฮ้ยอันนี้อันนี้เยอะมากเลยนะโอ้โหปรับ
เออ
speed shutter ได้ปรับชดเชยแสงโอ้โห
ทำได้หมดเออ
วิดีโอนี่ถ่ายยังไงได้บ้าง
วิดีโอเนี่ยเข้าไปดูลืม
พันแปดสิบสามสิบเฟรม
ใช่
เฮ้ยโอเค
สูงสุด อืมก็โอเคนะ นี่เดี๋ยวดิมชอบอันนี้มากเลย ดิมเข้าไปเจอ <laughs> หมดครอบครัวของกล้อง <laughs> นี่นี่มันจะมีฟีเจอร์นี้ ฟีเจอร์สีเดียว
อ่ะ อ่ะ
ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาที่มันมันแบบเอาไว้ดูดสี นี่
เฮ้ย
มันจะดูดสีอันนี้ดิมกดสีแดงไว้ไง
ดูสีไปเลย
เห็นป่ะ มันก็จะดึงแค่สีแดงออกมาแบบนี้
อ่ะ
นี่เห็นไหมนี่ไปถ่ายที่ฟิวเจอร์มาเห็นไหมเขาก็จะดูดสีทุกอย่างออกไปหมดเลย แล้วดิมก็เลือกให้ดูดแค่เฉพาะสีแค่สีเขียวกับสีแดง นี่เท่อยู่นะ จริงฟีเจอร์เนี้ยเป็นฟีเจอร์อย่างหนึ่งเห็นปะแดงรถแดงอยู่คันเดียวที่เหลือแบบ
อ่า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 
เออ สนุกชอบมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบที่สุดในฟีเจอร์กล้องของเขา
สองพันสองพันเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรองี้พี่นี่ดีกว่าพี่สงสัยมันเขียน
ใช่
เอ ไอ หน้ากล่อง
อ่ะฮะ
มันแบบเหมือนแบบมีลบ Illustrator Erase อะไรลบรูปภาพอะไรอย่างงี้ไหม Eraser อะไรเงี้ย
Eraser ไหนลองแก้ไขสิ นี่ไง มีปรับเห็นไหมนี่ปรับภาพให้คมชัด ภาพอาจจะเบลอไงเขาก็จะมีแบบช่วยปรับภาพให้มันแบบคมชัดขึ้นมา
และนี้สองเครื่องคือมีเหมือนกันหมดนี่หน้าเนียนกิฟเลยไปคลินิกไหนมาเนี่ย
แล้วปรับได้เยอะนี่ dynamic อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเลือกปรับได้เลยอ่ะอย่างเช่นแบบอันนี้คือ เอ ไอ ทั้งหมดนะ แล้วก็เป็นภาพบุคคลอ่ะแล้วปรับปรุงภาพ
อ่า
เขาก็จะใช้
เฮ้ย
เอ ไอ ในการแบบทำให้ภาพมันดูคมชัดขึ้นมา มันดูดี หรือปรับคุณภาพปรับคุณภาพภาพอะไรอย่างงี้
เฮ้ยอันนี้อันนี้โอเคอันนี้ผ่านอันนี้สั่งมาลองที่ผ่านเป็นรายการที่ผ่านได้เลยงี้แบตแบตมันจุเยอะไหม
อุ้ยแบตตัวนี้ก็ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมอุ้ยเหมือนตัวแบบตัวหมื่นขึ้น สองหมื่น ก็เท่านี้เลย ชาร์จแบบความเร็วทั่วไป เอาจริงเอาไปถ่ายเล่นๆมาก็แบตแทบแบบแทบไม่ยุบเลยอะ
อ่าอ่าอ่า Gemini มีไหมอันนี้ถามเล่นๆเลย
Android Gemini เหรอ สวัสดีคุณนพพลนี่เห็นไหม <laughs> อยากถามอะไรถามได้หมด
เอ้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ครบหมดเลยนะเนี่ย
เออ
มีอะไรอ่ะตอนนี้พี่นึกไม่ออกแล้วขอขอขอเปิด YouTube ฟังฟังฟังเพลงหน่อย เฮ้ยก็โอเค
ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบดีเป็นแบบลำโพงบลูทูธ
อ่าอ่าก็เป็นโทรศัพท์มือถือใช้ทั่วๆไปอ่ะพี่ว่าโอเคอยู่นะ นี้ Wi-Fi อะไรเนี่ยพี่ขอดู Wi-Fi สักนิดนึงสิได้ Wi-Fi หกนี่กรี๊ดเลยนะ
อ่า
โอเคเป็น Wi-Fi ห้า ความเร็ว สองร้อยทับสองร้อย ก็โอเคใช้งานแบบดู YouTube Facebook ทั่วไปได้นี้เล่นเกมมีโหลดเกมมาไหม
นี่นี่ไงมีโหลด อาร์ โอ วี อยู่ไงเข้า อาร์ โอ วี ก็คือเอาจริงๆอะดิมลองไปปรับตั้งค่าคือก็ปรับให้มันอยู่ในระดับต่ำสุดเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบเล่นได้ขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
อืม ต่ำสุดก็คือมาตรฐานถูกไหมที่มันเป็น preset แต่ว่าด้านล่างไม่ได้ไปยุ่ง
ใช่ใช่ ใช่ปรับแค่นั้น
อ่ะเพราะว่าด้านล่างจริงๆมันปรับลงได้อีก
ใช
อ่ะอันนี้เป็นไงบ้างที่ไปเล่นมา
่ เอาจริงๆก็คือสามารถเล่นได้ลื่นเลยทีเดียวอะไรเงี้ยแต่จังหวะเข้าปะทะอะไรเงี้ยมันก็จะมีจังหวะหน่วงบ้างนิดนึงแต่ว่าพอมันมันเสร็จสิ้นการปะทะแล้วมันก็จะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมลื่นๆก็
อ่านี้ตอนตกมันตกไปเหลือแบบกี่เฟรม
ตกมาอยู่ที่ประมาณสี่สิบเฟรม
สี่สิบเฟรม
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ว่าโอเคนะ
ก็ ก็ไม่แย่
สมมติแบบ ให้ลูกให้หลานเล่นให้แบบ
เออเพียงพอแล้วยายดิมก็ได้ยายดิมไม่ทำอะไรมากเลยไลน์ส่งสวัสดีวันจันทร์กับ TikTok ทั้งวันเนี่ยพอยายไม่ต้องใช้เครื่องแล้วแบบเป็นหมื่นเออ
แป๊บนึง นกวะ
มีคนแก่นะหรือมีเด็กก็คือตัวเนี้ยเท่าไหร่นะพันเก้าก็พอแล้ว
เออเครื่องนี้พันเก้าเครื่องนี้สองพันหนึ่ง
เออ สองพันหนึ่งโห
ต่างกันเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยแล้วงี้นอกเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยมันมีอะไรต่างกันไหม
ค่ะ อ่ะอย่างกล้องได้น้อยกว่าใช่ไหมมันก็จะมีตัวของล้อมเหมือนกัน
อ่ะ สามร้อยบาทได้แรมอ่ะได้รอมจากหกสี่เป็นร้อยยี่สิบแปด
ใช่ใช่ใช่เพิ่มเข้ามา
กล้องสองตัวเป็นกล้องสามตัว
ใช่อ่ะ
อ่ะแล้วมีอะไรต่างอีก
มีนี่เนี่ยสแกนนิ้วสแกนนิ้ว
อ๋อ fingerprint เครื่องนี้พี่ไม่มี
ใช่ไม่มีมีจะมีเฉพาะแค่เครื่องแบบเครื่องเครื่องแพงอ่ะรุ่นพี่รุ่นพี่
อ่ะเครื่องแปด อ่ะโอเค
เออนั่นแหละก็จะมีประมาณประมาณนี้
แล้วกล้องหน้าต่างไหม
กล้องหน้าอ๋อกล้องหน้าก็คือต่างกันนิดนึงกล้องหน้าตัวตัวรุ่นพี่เขาจะอยู่ที่แปดล้านส่วนนี้จะอยู่ที่ห้าล้านเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็เอาตัวรุ่นพี่เนี่ยแบบแพงกว่าหน่อยแต่ก็แบบเออก็ได้สเปคเยอะกว่านะเออ
อ่ะ สามร้อยอ่ะ ก็ก็ก็อยู่ที่ว่าสามร้อยคุณคุณจ่ายไหวหรือเปล่าถ้าจ่ายไม่ไหวตัวนี้เพราะว่าสเปคเหมือนกัน ซี พี ยู ตัวเดียว
ใช่เหมือนกันค่อนข้างเยอะ
แรมล็อปแรมเท่ากันแต่ว่าเอาง่ายๆความแรงเล่น อาร์ โอ วี เท่ากัน
ใช่
แต่ต่างกันกล้องหน่อยนึงถ้าสมมติไม่ได้ถ่ายรูปก็เครื่องถูก
อืม
แต่อยากถ่ายรูปดีขึ้นนิดนึง
ก็เครื่องนี้เครื่องแพงหน่อย
ก็เอห้าหกเอ ไอ มีเหมือนกันถูกไหม
ใช่เหมือนกัน
ปรับเอ ไอ เล่นเกมเล่นอะไรต่างๆได้งี้เล่น Genshin ได้ลองเล่น Genshin ใช่ปะ
โหเกนชินเอาจริงเหรอ
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
ไม่ไม่น่าได้ไม่น่าไหวเออ
ไม่ได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว e-sport อ่ะโอเครอบรอบนี้พี่ให้ผ่าน
อุ้ยเย
รอบ่นี้พี่ให้ผ่านถือว่าตามไปซื้อได้สำหรับใครที่แบบว่าอยากหาโทรศัพท์มือถือราคาไม่สูง
อ่า
เอาแบบเครื่องละพันกว่าบาทสองพันให้ลูกใช้ให้หลานใช้ให้คนแก่ผู้สูงอายุที่บ้านใช้อะไรเงี้ยพี่ว่าโอเคนะมันอย่างน้อยมันคือแบบมันไม่ได้เป็นแบบจีนแดงที่มันไม่ได้มียี่ห้อหรือแบบ
ใช
ยี่ห้อที่มันไป่ก๊อปปี้แบบไม่รู้เสียบแล้วจะระเบิดหรือเปล่าเพราะพวกนี้เมื่อกี้พี่เห็นมันมีมอกอยู่ แซด ที อี คือแบรนด์อินเตอร์ไม่ได้เป็นแบบจีนแดงอะจ๊ะคือเอางี้พี่ใช้คำพูดว่าถ้าสมมุติเราจะไปซื้อมือถือจีนแดงเลยเครื่องละพันสองพันหนึ่งพวกนั้นน่ะ
อ่ะฮะ อืม
เสี่ยงแบตระเบิดพี่ว่าซื้อพวกนี้ก็โอเคเพราะราคาไม่ได้สูงมาก
ใช
แล้วเขารับประกันห้าสิบเดือนห้าสิบเดือนนี่สิบสอง
่
สอง ยี่สิบสี่ สอง สาม สาม หก สอง สี่ สี่ แปด สี่ปี
ใช่ใช่แล้วเขารับประกันสิบแปดเดือนด้วยนะคือถ้าเครื่องมีปัญหาเขามารับให้ถึงหน้าบ้านเลย
ผ่านผ่านผ่านซื้อได้ซื้อได้โอเคเลยใครที่แบบอยากได้มือถือแบบราคาไม่แพงไปลองซื้อกันส่วนรอบหน้าอยากให้สั่งมาลองอะไรอีกคอมเมนต์มาเดี๋ยวให้ดีไปหาสั่งมาอีก
ได้
แต่รู้สึกเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆจากสิบบาทเป็นหลักร้อย
ขอแบบหลักสิบบ้างขอถูกๆบ้าง
โอเค รอดูกันรอบหน้ามีอะไรสั่งมาลองอีกเจอกันครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ